จัดให้เต็มเหนี่ยวกับเมนูในวันนี้นะครับนั่นก็คือข้าวโพดผัดไข่นะครับทุกคนนี่ครับ หอมมากครับทุกคนนี่ครับก็แบบผัดให้มันแบบไม่ไหม้นิดนึงนะครับข้าวโพดก็ไม่ใช่ที่ไหนไกลนะครับนี่นะครับข้างหลังผมนี่เองนะครับปลูกเองด้วยนะครับข้าวสาลีนะครับโอ้โห เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับมาครับนี่ครับเอาให้เต็มเหนียวเลยครับนี่คำโตๆครับทุกคน ใช้ได้ครับ อร่อยครับทุกคนคือแบบ ข้าวโพดอะหวานมากนะทุกคนครับ แล้วแบบเวลาเคี้ยวเข้าไปนี่แบบ กรุบกรอบมากครับทุกคน หอม ก็ นะครับ เพิ่มรสชาติเผ็ดด้วยพริกนะครับ สุดยอด อร่อยครับทุกคนครับ มันสุดยอดมากเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยลองให้ดูใกล้ๆเห็นไหม นะ สุดยอด ครับ รสชาตินี้นะครับก็ จะแตกต่างจากข้าวโพดต้มนิดนึงนะครับเพราะว่า มันมีกลิ่นของควันเนาะหมายถึงว่าเราใช้เตาถ่านในการผัดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นไหม้ด้วยนะครับ เพราะมันจะมีกลิ่นพริกหอมๆนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นข้าวโพดไหม้นิดๆนึงนะครับ พอ เอามารวมกันแล้วนะครับมันคือ ลงตัวมากครับคือรสชาติมันผิวเลยครับ เต็มเหนียวจริงๆครับรสชาติวันนี้นะครับ ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติทั้งบรรยากาศนะครับวันนี้เต็มเหนียวมากครับ วันนี้นะครับก็ช่วงเวลาประมาณ 7 โมงนะครับกว่าๆนะครับ เราได้ยินข่าวว่านาคอมนะครับได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับซึ่งได้จากเราไปแล้วนะครับ ก็เป็นตลกชื่อดังในตำนานนะครับ คอยสร้างความสุขให้เรามากมายนะครับ ก็น้าก็ได้จากเราไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าความสุขที่น้าได้สร้างเอาไว้นะครับความทรงจำมากมายนะครับก็จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปนะครับน้าไม่มีทางถูกลืมแน่นอนนะครับเราจะจดจำน้าตลอดไปนะครับ ก็ขอไว้อาลัยกับน้าด้วยนะครับ ยุงก็เยอะ วันนี้นะครับก็เต็มเหนี่ยวเลยนะครับ วันนี้โอ้โหสุดยอดมากครับ วันนี้ข้าวโพดคั่วใส่ไข่นะครับ อร่อยจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ